โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเดิมกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม <laughs> นึกบทอะไรไม่ออกก็มาโหมดนี้ไว้ก่อนอะ <laughs> ที่จริงผมกะจะไปเล่นอีกโหมดหนึ่งมันคือโหมดเหมือนแบบนี้แต่มันเป็นวอลเลย์บอลน่ะ แต่ไอโหมดนั้นก็นานเกินน่ะและไอโหมดนี้มันก็เสียวๆโปรยังไงก็ไม่รู้อะโปรมันระบาดยังไงไม่รู้ไอโหมดเนี้ย คือโปรมันเยอะอะ เข้าไปเนี่ยมันตอมขาเป็นขี้เลยอะ โอเคโอเคมาโหมดนี้จะเจอหรือเปล่าวะตาเนี่ยจะเจอหรือเปล่า ขออย่าเจอเลย มา โอ้ยท่าสวยท่าสวยไอ้แป๊บนึงดิกูลืมไปแล้ว ไอ้ไม่เล่นไม่ทันไรกูลืมไปละ ตัวใหม่นี่มา โอ้โหโอ้โหท่าสวยท่าสวยกูขอละ ไปเพื่อน ไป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  แน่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  โอ้โอ้พ่อคุณ มันอะไรวะเนี่ย โอ้ dev เกมนี้มันหายหัวไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ยมึงมาดูเซิร์ฟมาดูเกมมึงหน่อยดิ แม่งระบาดเป็นอะไรเลยระบาดเป็นไวรัสเลยย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟโอเคมา ขออย่างเดียวอย่าเจอโปรอ่ะ ไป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  ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย แม่งเอาเว้ยเอาเว้ยตานี้ไม่มีโปรเว้ยตานี้ไม่มีโปรทีมกูนำทีมกูนำ เกมอ๋อ มามามาเฮ้ย ไม่เข้าให้รู้ไปไอ้เหี้ยไม่เข้าโอ้โห โอ้กูเตะ โอ้โหไอ้เหี้ยระดับนูบไอ้เหี้ยกูเนี่ยโอ้โห ที่ไม่มีโกงเป้ากูยังยิงไม่เข้าเลย กูเหลือเชื่อว่ะ อ้าว เน็ตมึงรวนหรือเน็ตกูแหลกวะ หลังๆไม่เน็ตบ้านกูเนี่ยมันแหลกยังไงไม่รู้ ไก่ล่าเว้ยไก่ล่าเว้ย น่าจะเน็ตกูรวนน่ะ ไอเน็ตค่ายเขียวที่มันกระจอกกระจอก มาดิมาดิเอา โอ้โหยังแม่งปิง ยังปิงเกาะตีเต็มมาแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย เอา เดี๋ยว มันเลี้ยงอะไรมาส่งมา เดี๋ยวโกฝั่งนู้นมันหายไปไหนอ่ะ <laughs> มึงยิงไม่เข้าก็ไม่รู้อย่างไงแล้วนะ ยิงดิ เฮียโกฝั่งนู้นหาย เซิร์ฟมันแหลกๆรวนๆยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ไอ้เหี้ยฝั่งนี้โดนลุมโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่ตบขาเป็นยุงเลย เห็นไหมผมบอกแล้วผมไม่ได้พูดเกินจริง โปรมันเยอะจริง โปรมันตอมขาเป็นอะไรเลย โอ้โห น่ะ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 สองตัวเลยนะน่ะ ไอ้เหี้ยเดฟเกมนี่มันอยู่ไหนวะ โอ้ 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 กูละท้อเลยเหี้ยเกม ไม่ท้อเลย โอ้ยเยอะเว้ยเยอะเยอะเยอะจนน่ารำคาญ เอาสิเอาสิเอาสิไอ้เหี้ยได้มันก็เก่งนะเพื่อนกูอ่ะ โอ้ยเพื่อนกูก็เก่งนะเหี้ยเลี้ยงโปไปสุดยอด มึงเข้าไปเถอะ ไอ้เหี้ยดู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 โอ้ภาคภูมิใจสุดๆโอ้ไอ้พวกที่ทำประตูเยอะๆนี่มันอย่างนี้กันใช่ไหมเนี่ย เอออ่ะ เอออ่ะ สวยไว้ก่อนมึงจะสู้โปเหรอวะ เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ไหน เพื่อนกูอยู่ไหน แบกวัดตอมลูกบอลเลย เอาเออเอาไอ้เหี้ยกู พวกกูสู้กับเหนือมนุษย์อยู่ตอนเนี้ยเอานั่น โอ้ยประตูโอ้โห ความช่วยเหลือไม่ต้อง ไอ้ชีพายเกรงใจกันนิดนึง เพื่อนกูออกไปหมดแล้วเฮ้ย เหลืออยู่2 คนแล้วเนี่ย โอเคมึงปล่อยให้มันเข้าไปเถอะเพื่อน ปล่อยให้มันเข้าไปเถอะ มาส่งมา ส่งมาส่งมาโอ้โหดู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 ไอ้ดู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 เฮ้ย เฮ้ย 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 ไอ้ยุงบ้าอย่าไปตบขากู ฮึบไปเพื่อนไป ไปดิเอา อ๋อโอเค โอ้ย report แม่งไปก็ไม่ช่วยหาเหวอะไรเลยเกมแค่นี้มุกมึงยังจะโปกันอีกเหรอเนาะ โอ้ยเนาะ เล่นกันสนุกสนุกดีๆไม่ชอบกันหรือไงเนี่ย มันสนุกตรงไหนวะเล่นโปเนี่ยฮะ เออ ก็แค่โกงชาวบ้านได้เนี่ยฮะ สนุกตรงไหนวะ ชนะไปเถอะ ย้ายเซิร์ฟกูย้ายเซิร์ฟมา3 ครั้งแล้วเนี่ยมีกูก็เหมือนไม่มีอ่ะ <laughs> เออเฮียตานี้เซิร์ฟนี้ไม่มีโปรเว้ย อย่ามีเลยกูขอร้องกูหนีพวกมึงมา3เซิร์ฟแล้วเนี่ย ฮึบ ฮึบ ฮึบวิ่งวิ่งวิ่ง เอามึงส่งให้ใครอ่ะเฮ้ย ไปดิแล้วมึงมาวิ่งตรงนี้กันทำเบื่อ ไปแล้วไปแล้วเอาแล้วเว้ยเอาเว้ยฮึบเอาไปแล้วเอาไปแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา กูเตะไปไหนอ่ะ กูเหนื่อยกูเหนื่อยขอพักก่อนพักก่อนพักก่อน เฮ้ย ส่งมาอ้าว เอาโอ้โหท่าแม่งอย่างสวยไอ้เหี้ย เอามึงยังไม่จบอีกเหรอ เข้าไหม โอ้โหเหี้ยไม่เข้าไป ตากูบ้างตากูบ้าง เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยกูขอโชว์บ้างกูขอยิงเข้าสักลูกสองลูกเถอะกูขอร้อง เอายิง ไอ้เหี้ย กูยิงเข้าประตูเขาไม่ได้เลย ไปเวลาใกล้จะจบแล้วเวลาใกล้จบแล้วไอ้เหี้ยกูขอบ้างกูขอบ้างกูขอโอ้ ไปไหน ไปไหน เอ้ย กูขอยิงให้เข้าสักลูกเถอะวะ กูหลังๆวันนี้กูไม่ได้เตะเข้าลูกเลยไอ้เหี้ยกูเน้นเล่นไอ้เหี้ยไม่เน้นเตะเข้าลูกไอ้เหี้ย ไม่เน้นเตะเข้าโก เน้นพูดมากไว้ก่อน กูขอบ้างขอบ้างขอบ้าง เข้าไหมเข้าบ้างสกัดขาจากเพื่อน ไอ้เหี้ย มัน6 วิ6 วิ แม่ง6 วิแม่งวิ่งเร็วแม่งวิ่งเร็วไอ้เหี้ยแม่งท่าตัวอะไรวะน่ะ โอ้ย มันก็รีบเกิน ยังไงทีมพวกกูก็ชนะวะหรือกูแพ้วะ แพ้ใช่ไหม โอเคเฮียทีมพวกกูแพ้ ไอ้ตัวมึงแต่งซะน่าเกลียดเลยนะมึง มากูมาอยู่กับไอ้หน้าเหลี่ยมนี่แก้ว โอ้โหดูหน้าตา โอ้ยหน้าเหลี่ยมนี่มันทำไมมันต้องยืนหน้าวะกูเกลียดมึงวะมึงอยู่ทีมเดียวกูแต่กูเกลียดมึง กูขอลูกบอลนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นสองใจเย็นใจเย็น ไม่เข้าอีกแยะ กูเนี่ยไม่เน้นเตะไอ้ห่าเน้นพูดมากไว้ก่อน เอา ไปดิวะไป ทีมเราต้องนำทีมเราต้องชนะไอ้เหี้ยไม่มีใครอยากเป็น กองหลังเลยอ่ะ ไม่มีใครอยากเป็นนายประตูเลยมึงอีกแย่ไอ้หน้าเหลี่ยม ไอ้เหี้ย เศร้าเลยเหี้ยเป็นตำแหน่งที่น่าเศร้า มันต้องส่งมันต้องส่งมันต้องส่งเนี่ย ไม่ส่งอ่ะไม่ส่งไม่ส่งกูไปตัดขาแล้วมันต้องส่งมันต้องส่งใครสักที่อ่ะ อ้าว
マイブ。
โอ้ยท่าหาดิแก ขอร้องอย่าให้มันได้เตะนั่น นาเด็กแก
スパーク仕事。肉踊る。
เตะสักทีเถอะ เข้าป่ะ อ้าว มึงอยู่ให้ใครวะโอ้โห แม่งไอ้นาเหลี่ยมนี่มันได้แก้ว แล้วแม่งเสือกเตะเข้าหลายลูกมากกูท้อง วิชา วิชา กูตายนี่กูจะงกบอล ทีแรกกูเตะออกเขตของกูไว้ก่อนนะ ไอ้นาเหลี่ยมนี่มันได้แกเข้าอีกแกใช่ไหม มันเข้าอีกแกวะ มันเล่นบอลเก่งว่ะมันเล่นบอลเก่งแม่งต่างคนต่างแย่งกันอ่ะ แม่งเอ้ยแม่งมึงกล้าดีไงมึงดอกบอลข้ามหัวกูเนี่ย กูไม่ค่อยภูมิใจทีมตัวเองเก่งว่ะกูอิจฉาเตะขาแม่งเตะขาตัดอนาคตไอ้เหี้ย กูนึกว่ากระดูกขามึงหัก เน้นเตะขาเพื่อแล้วตอนนี้กูอ่ะ เข้าป่ะ อ้าวส่งให้ตัวยืนดิ้งอ้าวหวานจ้อ ปั๊บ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 เฮ้ยนี่นะ กูยิงเข้าสักทีเว้ย เฮ้ยน้ำเต็มน้ำเต็มเอา ไปก่อนเว้ยไปก่อนเว้ยเขาหาลูกกูอ่ะ กูเล่นมาตั้งนานกูเพิ่งยิงเข้าหาลูกกูท้อว่ะ เฮ้ย เอากูถึงก่อนมึงนะกูถึงก่อนมึงเฮ้ยลูกบอลไปโอ้โหลูกบอลแม่งดูดขาโอ้โหไอ้เหี้ย ทำไมวันนี้ตัวเงินตัวทองออกมาเยอะจังเลยวะปากกูเนี่ย ไปเลยไปเลยไอ้เหลี่ยมไปเลยวิ่งไปก่อนเลยมึงอ่ะ แล้วทำไมวันนี้กูดีดพูดมากแปลกๆวะเนี่ย ไอ้พูดไม่หยุดเลยเว้ย ไปก่อนไปก่อน เฮ้ย เตะสกัดขาอ้าวอย่างงี้ก็อย่างงี้ชิบหายดิอย่างงี้ชิบหาย ท้อว่ะ100 กว่าลูกมึงยิงกันยังไงวะ100 กว่าลูกเนี่ย ไป อย่าให้มันแย่งบอลได้ดิ
行くぞ右足。
เปิดอันตีเลย แม่คุยกับขาตัวเองแล้ว
世界一のストライカーは
ชัดเจนจริงเปล่าวะ
俺だ。
กูขอสาบแช่งให้มึงโดนเตะขาหักหมดอนาคต แม่งเสือกเข้าด้วย เตะขาแม่งเตะซ้ำไม่เตะซ้ำไอ้เหี้ยเตะซ้ำอย่างงี้ต้องเตะซ้ำ ไปก่อน ไปเอาบอลกูไปไหน มันส่งแน่มันส่งกูว่าแล้วมันส่ง มันต้องส่งมันต้องส่งเพื่อนมันอยู่เยอะเพื่อนมันอยู่เยอะ โอ้ยกูจะเตะออกอยู่แล้ว <coughs> เจ็บคอ อย่างไงกูได้อันตีแล้วกูได้อันตีแล้วกูขอเปิดหน่อยกูขอเปิดหน่อยกูขอลูกบอลหน่อยขอลูกบอลอ่ะ เอาลูกบอลไม่ติดขากูมา แม่งเอ้ยพวกมึงทากาวยี่ห้ออะไรวะลูกบอลถึงติดขาพวกมึงเนี่ย ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยเอา มึงจะไปเล่นอะไรหน้าโกตัวเองเล่าเตะส่งมาดิ โอ้โหไอชิพาย มากูขอลูกบอลอ่ะขอลูกบอลอ่ะ กูขอลูกบอลเนี่ยกูขอลูกบอลไหน กูขอใช้ติก่อน กูจะไม่ได้ใช้ติสองครั้งเลยเหรอ แม่งเอ้ย ไอ้โปรดเถอะกูขอลูกบอลกูขอลูกบอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาลูกบอลลูกบอล แม่งเอ้ยเปิดอติเพื่ออะไรวะเนี่ยกู โอ้โหแม่งแม่งโยนไกลขนาดนั้นได้ไงวะ ส่งดิส่งดิส่งดิ ส่งดิ แม่งแย่งจากขาเพื่อนตัวเองได้ปะวะ เอา อะไรวะเอา แม่งเอ้ย กูขอหน่อยดิมันกูเปิดอตินี่เพื่ออะไรวะเนี่ย ยิง เอา ไม่เสือกรับได้โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ย เป็นขาไทเทเนียมว่ะ ขอลูกบอลหน่อยขอลูกบอลหน่อย แม่งเสมอ ไม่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 โอ้แพ้โอ้โห โอ้แพ้เลยไปคุยธุระแป๊บเดียวเอง เฮียไปคุยธุระแป๊บเดียวแพ้ โอเคถ้าโบโชว์วันนี้ต้องขอจบคลิปตรงนี้ก่อนนะพอดีว่าต้องไปทำธุระต่ออ่ะ <laughs> แต่วันนี้มันของผมแล้วผมสนุกของผมแล้วแต่เกมเนี้ยโปรมันเริ่มระบาดยังไงก็ไม่รู้เนี่ยแต่ครั้งสุดท้ายนี่โชคดีที่มันไม่มีโปรนะแต่มันค่อนข้างมันแต่ดีดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย